นอกจากนี้ในวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบกับการเพิ่มเงินสนับสนุนในโครงการเราชนะอีกคนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาสองสัปดาห์ ซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์จำนวนมากถึง สามสิบสามจุดห้า ล้านคน รวมทั้งการเพิ่มเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนโครงการมสามสามเรารักกันอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์เช่นกัน และจะขยายเวลาของโครงการนี้ออกไปถึงเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งก็จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากกว่าแปดล้านคนนะครับ รวมแล้วก็สี่สิบกว่าล้านนะนะ ทั้งหมดนี้คือการทำงานอย่างเต็มที่ของผมและผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับทุกคนทำงานร่วมกันหารือร่วมกันข้อมูลเดียวกัน นะครับอันเป็นประโยชน์อันเป็นพิสูจน์ได้นะตามหลักการของทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับเราต้องคิดร่วมกันนั่นแหละนะรัฐบาลนายกเองก็ไม่สามารถจะไปรู้ได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าก็รู้ข้อมูลเอาข้อมูลมาสังเคราะห์หา ปัญหาและอุปสรรคมาให้เจอและตรงไหนที่นายกจะปลดให้ได้ก็จะปลดตรงนั้นไม่ได้หมายความว่านายกจะเอาอำนาจเหล่านั้นมาใช้ด้วยตัวเองเพราะผมก็รู้ไม่เท่าหมออยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ทำงานอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับโดยสบค บูรณาการร่วมกันนะครับทำงานต่อเนื่องทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ในการวางแผนและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับคลี่คลายสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด และบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชน ในการเตรียมความพร้อมในการฟื้นฟูอนาคตไทยและตอบรับโอกาสที่จะมาถึงผมให้ความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเราก็ต้องยืนยืน ตรงนั้นไปว่าเราจะทำยังไงให้มีความพร้อมในที่จังหวัดไหนบ้างได้ก่อนทั้งนี้เพื่อจะให้สอดคล้องกับ มาตรการต่างๆที่ทาง องค์กรต่างประเทศเขาเขากำหนดมานะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการแพร่ระบาดการนำคนเข้าออกประเทศอะไรทำนองเนี้ยนะเราคิดแต่มันก็ต้องดูหลักการสำคัญของประชาคมประชาคมโลกเขาด้วย สุดท้ายนี้ผมก็กราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าในขณะนี้เราคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกกำลังเผชิญสถานการณ์ เผชิญหน้ากับศัตรูตัวร้ายที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อนที่ชื่อว่าไวรัสโควิด สิบเก้า และทางเดียวที่เราจะเอาชนะศัตรูตัวนี้ได้ ก็คือการร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันแก้ปัญหา ไม่ใช่การขัดแย้งหรือแตกแยกกัน อนาคตของประเทศไทยต่อจากนี้จะขับเคลื่อนไปได้อย่างมั่นคงเพียงใดขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน นะครับที่จะต้องรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวก้าวเดินไปพร้อมกันวันนี้ไม่ใช่เวลาทำการเมืองทั้งสิ้นนะครับเป็นเวลาที่ทำให้บ้านเมืองให้ประเทศของท่านให้ประชาชนของท่านอันเป็นที่รักที่เลือกท่านเข้ามาทำงานทั้งหมดนั่นคือหน้าที่ของรัฐบาลในเวลานี้นะครับก็ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมนะครับแก้ปัญหากับเรามาโดยตลอดนะครับอะไรที่ยังมีปัญหาขัดข้องไม่เข้าใจก็สอบถามมาก็ยินดีให้หน่วยงานเขา ต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ